สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปเทคนิค ไอ ที เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ ครับ นั่นคือ เปิดปิดหน้าจอมือถือ โดยไม่ต้องกดปุ่ม แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ครับ ปกติหน้าจอมือถือปิดอยู่ ถ้าเราจะเปิดหน้าจอ ถ้าไม่มีปุ่มด้านล่าง เราก็ต้องมากดปุ่มเปิดปิดเครื่องถึงจะเปิดหน้าจอ ครับวันนี้ผมจะมีเทคนิคในการเปิดปิดหน้าจอ โดยไม่ต้องกดปุ่มเปิดปิด และยังทำให้เราสะดวกในการใช้ แถมปุ่มเปิดปิด ยังใช้งานน้อย ซึ่งจะทำให้ชำรุดยาก ก่อนอื่นต้องเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนครับ จากนั้นมองหาคุณสมบัติขั้นสูง กดเข้าไปครับ แล้วหาการเคลื่อนไหวและท่าทาง กดเข้าไปครับ แล้วเปิดแตะสองครั้งเพื่อเปิดหน้าจอ กดเปิดเลยครับ แล้วกดเปิดแตะสองครั้งเพื่อปิดหน้าจอ แค่สองตัวครับ กดออกเลยครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาหน้าหลัก แล้วลองปิดหน้าจอ แตะสองครั้ง ปิดแล้วครับ แตะสองครั้ง ก็เปิดแล้วครับ เป็นยังไงครับ เทคนิคง่ายๆ สะดวกสะดวก หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุด กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อติชม ข้อเสนอแนะ และอยากสอบถาม ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ